ค่ะช่วงนี้จะชวนคุยเรื่องคนเบื้องหลังที่อยู่หลังเวที APEC แล้วก็จะมาเล่าเรื่องของเบื้องหลังของ Soft Power เมืองย่าโม ซึ่ง มีถึง 3 รายการนะที่ได้ร่วมงานการประชุมครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ของประเทศไทยเรา แล้วก็ปฏิบัติการพิเศษต่างๆ ที่เรียกว่ากว่าที่จะประสบความสำเร็จในการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีผู้อยู่เบื้องหลังมากมาย และท่านผู้นี้นะที่วันนี้เราจะเรียนเชิญมาก็เป็นท่านหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็นคนเบื้องหลังคือท่านนายกสมาคม การท่องเที่ยวเขาใหญ่ แล้วก็ยังเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา เป็นคนโคราชเป็นคนเขาใหญ่นะสำหรับคุณพันชนะวัฒนเสถียรซึ่งตอนนี้คุณพันชนะหรือว่าคุณเต้อยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพันชนะคุณเต้คะ
สวัสดีค่ะพี่อาร์ตสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะโทษที
สวัสดีค่ะ โอ้โห สดใสมากๆเลยนะคะ หลังจากเหนื่อยหนักมาหลายหลายเดือนเลยทีเดียวนะคุณเต้คะก็เลยอยากจะให้คุณเต้มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ ในฐานะที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังเวทีประชุม APEC ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่ค่ะคุณเต้คะ
แหมต้องขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้โอกาสมาเล่าประสบการณ์จริงๆแล้วเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่เล็กที่สุดตัวหนึ่งนะคะไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยเลยนะคะ
ถ่อมตัว ถ่อมตัวนะคะ
<laughs> คือพอดีเราทางบริษัทเนี่ยนะคะซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไอก็จะได้สัมภาษณ์กับ CEO ใช่ไหมคะ
ได้คุยกับ CEO ห้องนี้ค่ะ
ค่ะอันนั้นอาจจะเป็นการเจาะลึกในส่วนของรายละเอียดด้านธุรกิจซึ่งอันนี้เราทั้งดูแลบัตร
ค่ะ
ที่เป็นบัตรของที่ใช้ในเขตเศรษฐกิจทั้งหมดนะคะแอปพลิเคชันแล้วก็เรื่องรถด้วยที่ดูแลคณะของMBS ของซาอุนะคะทีนี้แต่วันนี้เราอาจจะมาคุยกันในส่วนของโคราชใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ภาพรวมๆที่คุณเต้ได้มีประสบการณ์ร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วยอาจจะเล่าเริ่มต้นก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงที่
นะคะ ค่ะ
Soft Power ต่างๆของทาง โคราชเมืองย่าโมในฐานะที่คุณเต้เองก็เป็นคนพื้นถิ่นด้วยนะ โคราชเขาใหญ่ใช่ไหมค่ะ
ค่ะ ก็ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆนะคะที่ ของทางโคราชเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด3ประเภทนะคะ
ค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีก็ สองตัวแรกนี้กินได้นะคะก็คือเนื้อวากิวโคราชนะคะซึ่งเป็นผลงาน
ตาย ละลายในปากไหมเนื้อวากิวเนี่ยเนื้อนุ่มใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ละลายค่ะนุ่มเพราะแล้วเมนูที่นำเสนอนี่ก็เป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วสมุนไพรอีสานซึ่งก็บังเอิญมากๆค่ะพอดีปีนี้ก็เป็นปีแรกเหมือนกันวันนี้ประกาศรางวัลมิชลินสตาร์ที่ มีการเปิดขยายโหนดมา4จังหวัดในภาคอีสานนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นคือโคราชนะคะมีโคราชอุดรอุบลแล้วก็ขอนแก่น
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการนำอาหารอีสานให้เป็นที่รู้จัก ทั่วโลก ใช่ไหมคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะรู้จักผัดไทยต้มยำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืมตำกุ้ง ค่ะ
ค่ะใช่แต่ครั้งนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้ ด้วยการที่ทางททเองก็ริเริ่มนะคะทำเรื่องมิชลินสตาร์นำมาในประเทศไทยปีนี้เป็นปีที่6แล้วเนี่ยก็เป็นผลจากเป็นเขาเรียกว่า gastronomic tourism เนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกันอันนี้ตัวแรกนะคะเนื้อวากิวเป็นผลงานตรงเลยของทางคณะนักวิจัยของมทสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะส่วนตัวที่2นี่ก็ใกล้ใกล้ตัวมากๆเลยคือไวน์ของกรานมอนไวน์จากไร่องุ่นไวน์กรานมอนเต้อยู่เขาใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ได้ GI หรือว่าที่เรา รู้จักกันดีว่าคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มาเข้าใจว่ามีมาหลายปีแล้วนะคะ
อืมอืม
ในเรื่องไวน์เนี่ย ก็ต้องถือว่าสุดยอดมากๆเลยเราก็ไม่เคยนึกใช่ไหมคะว่าคนไทยจะผลิตไวน์ได้แบบยอดเยี่ยมขนาดนี้แล้วจริงๆทาง Grand Monte เองเนี่ยก็ได้รับ ประกวดที่ใดก็ได้รับรางวัลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ที่เชฟชุมพลแล้วก็คณะกรรมการเลือกไปเนี่ยก็ไป pairing กับอาหารนะคะซึ่งก็มีหลายตัวทั้งไวน์ขาวไวน์แดงไวน์หวานลองไปติดตามรายละเอียดกันได้แต่ว่าอันนี้คือชัดๆเลยไวน์นี้ไร่องุ่นนี้อยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ
อืม เขาใหญ่นะซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของทางคุณเต้ด้วยคือเห็นว่ามีถึง20รายการเลยใช่ไหมคะที่ เป็นวาย20ประมาณ20ตัว20รายการที่ขึ้นโต๊ะ ในแต่ละประชุมก็มีหลายประชุมกว่าจะเกิดการประชุมผู้นำ การประชุมสุดยอดใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะคือก่อนที่จะเป็นการประชุมผู้นำสุดยอดผู้นำเมื่อ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดประชุมหลายหลายนัดมากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีทุกแทบจะทุก เขาเรียกอะไรอ่ะทุกคณะรัฐมนตรีเลยอ่ะทุกกระทรวง นะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงของกระทรวงพาณิชย์นะคะ ทาง SME ลงไปจัดที่ภูเก็ตกระทรวงพาณิชย์จัดที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ไม่ว่าเราจะได้มีส่วนร่วมในการไปจัดเรื่องอาหารเรื่อง catering หรือการเสิร์ฟการดูแลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มักจะต้องสอดแทรกการที่จะเขาเรียกอะไรนะคะช่วงชิงพื้นที่เนาะ <laughs> ให้ได้ใช้ไวน์ไทยนะคะโดยเฉพาะไวน์จากเขาใหญ่ให้เป็นที่รู้จัก
ค่ะ
คือเรื่องพวกนี้ค่ะพี่อาร์ตคะอาจจะเป็นเรื่องที่
อืม ค่ะ
เหมือนเต้เนี่ยเป็นคณะกรรมการของไมซ์ของเมืองด้วยนะคะ
อ๋อ
ไมซ์ก็เหมือนที่เรารู้จักก็คือเรื่องของการจัดประชุม
การประชุมนานาชาติต่างๆอืม
ค่ะ ใช่ของโดยดูแลโดยทีเซปสสปนเนาะทีนี้เนี่ย
ค่ะ
โคราชเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมืองไมซ์ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามีการจัดประชุมหรือการ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้หรอกค่ะ
อืม อืม
มันต้องเชื่อมโยงกับคนอื่นๆทีนี้เรื่องอาหารเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่มันถูกสอดแทรก
อืม ใช่เป็นสำคัญที่สุดเลยนะต้องท้องอิ่มไว้ก่อน
ใช่
ค่ะ
คือใครจะมาบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมันเต้จะไม่ได้พูดถึงเฉพาะแค่สโคปแค่เขาใหญ่นะคะหรือปากช่องเท่านั้นแต่เต้กำลังพูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ในฐานะที่เมืองโคราชเองเนี่ยเราคือประตูสู่อีสาน ดังนั้นเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์มากมายเรามี30กว่าอำเภอเรามี
อืม อืม
แต่ละอำเภอก็มีจุดเด่นเราโปรโมทเรื่องอาหารออร์แกนิก wellness แล้วเราก็มี ทุเรียน GI เดี๋ยว
ค่ะ
ปีหน้ามีงานทุเรียน GI เรามีไวน์
ค่ะ
GI อย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ ค่ะ
ซึ่งลงทุนโดยคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คิดว่าคงจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องนิกกี้นะคะ First Wine Maker หญิงคนแรกของประเทศอ่ะ
อ่าค่ะ ของการมันใช่ไหมคะ
คืออันสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันคือ ต้องบอกเลยว่ามันคือวิธีคิดแบบเชื่อมโยงและบูรณาการ
อืม
เราไม่ควรมองอะไรที่แบบ
ค่ะ
เดี่ยวๆอะค่ะเพราะอย่างอาจจะแต่ถ้าจะสโคปให้เล็กลงก็คืออย่างเวลาเรามองเนี่ยเราเคยจัดงานเขาใหญ่
อืม
Dining Experience with Michelin Star Chef เนี่ย เราก็บูรณาการหมดเลยนะคะเราใช้ผัก
ค่ะ
พืชผักผลไม้ที่ปลูกได้ในอำเภอปากช่องข้าวจากอำเภอข้างเคียงอย่างเงี้ยนะคะหรือ
อืม ค่ะ
เราดังเรื่องข้าวโพดใช่ไหมคะไร่สุวรรณอย่างเงี้ย
เออใช่ค่ะข้าวโพดหวานอร่อยมากๆเลย
เราก็เอามาเป็นโจทย์ ใช่ค่ะเราพี่แอดเราเอามาเป็นโจทย์ให้เชฟสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ อย่างเชฟชุมพลท่านก็เคยจัดงาน
อืม
ดินเนอร์ใหญ่มากๆเลยนะคะ
อืม
outdoor ที่วังน้ำเขียวเมื่อ2ปีที่แล้วอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลาเราจัดงานเนี่ยเราก็ต้องคิดอะไรแบบบูรณาการ
ค่ะ ค่ะนะ
ค่ะอันนี้คือสอง
ก็เหมือนเช่นเอเปกครั้งนี้แค่สองตัวนะแล้วมีผ้าไหมด้วยใช่ไหมคะ
ตัว มีผ้าไหมค่ะมีผ้าไหมจากปักธงชัยค่ะ
อ่า ค่ะ
ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าผ้าไหมปักธงชัยนี่ก็เป็นอะไรที่คนอาจจะ คือต้องบอกว่าเพราะว่าโคราชเนี่ยเป็นแบบ ประตูอีสานใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าแบบเราอาจจะคุ้นผ้าแพรวาผ้าทอจากที่อื่นๆแต่ปักธงชัยผ้าไหมปักธงชัยก็ไม่น้อยหน้าใครนะคะคราวนี้ก็เป็นเรื่องของการที่แบบย้อมนะคะด้วยแบบก็เราเรียกกันว่าผ้าจตุราภรณ์นะคะพิมพ์ลายฉลอมซึ่งก็
อืม ค่ะ อ่า
เจาะลงไปเลยเพราะว่าฉลอมก็คือตราสัญลักษณ์ของ
อ่า
APEC ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีทำเป็นอะไรบ้างคะทำเป็นผ้าคลุมไหล่
นะคะ
ผ้าเช็ดหน้าหน้ากากผ้าแล้วก็เนคไทคงจะ
ค่ะ
ได้เห็นรูปกันนะคะและจัดตรงในกล่องสวยงามค่ะ
ค่ะ ก็อยู่ในกรอบ งามเลยนะคะ
ใช่แล้วก็ย้อมสีธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเราก็ทำได้ดีมากๆผู้รับก็ย่อมจะประทับใจและอีกอย่างหนึ่งอะค่ะพี่แอดค่ะ
ค่ะ
ที่ปักธงชัยเนี่ยเรามีฟาร์มจิมทอมสันนะคะ
ฮ่าเอ๊ะเชื่อมโยงกันใช่ไหม
3-4 พันไร่
ระหว่างผ้าไหม
ใช่คือ
ปักธงชัยกับจิมทอมสัน
ค่ะเพราะว่าฟาร์มจิมี
เห็นประธานาธิบด มาครงก็ไปจิมทอมสันนะคงไปซื้อผ้าไหม
ค่ะแล้วฟาร์
ปักธงชัยที่นั่นหรือเปล่า
มจิมทอมสันเนี่ย ฟาร์มจิมทอมสันเนี่ยอยู่ที่อำเภอปักธงชัยตำบลตะคุนะคะและปีนี้ก็เปิดฟาร์ม
ค่ะ
ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะว่าไปเนี่ย ต้องบอกว่าคุณานุปการอันใหญ่หลวงของจิมทอมสันก็คือทำให้ผ้าไหมไทยเป็นที่รู้จักใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ ก็คือแต่คิดว่าเบื้องหลังของการทำงานเนี่ยเรา โอเคแหละเราอาจจะไม่ได้พูดว่าเป็นผ้าไหมจาก
อืม
บ้าน A บ้าน B บ้าน C โดยเฉพาะแต่ถ้าเราพูดกันรวมๆเนี่ยอำเภอปักธงชัยเนี่ยเรื่องที่เด่นก็คือเรื่องผ้าไหม และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ฟาร์มจิมทอมสันก็อยู่ที่นั่น
อืม ที่นั่นด้วย
นะคะซึ่ง ค่ะตอนนี้ก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำปีเลยจะมีฟาร์มดอกไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นทุ่งคอสมอสทุ่งทานตะวันเข้าใจว่าต้นเดือนเนี้ยค่ะต้นเดือนธันวาเนี้ยเปิดแล้ว
ค่ะ ค่ะเอ๊ะจะมีงานอะไรหรือเปล่าคะเกี่ยวกับ งานที่อยากจะต่อยอดจาก งานประชุม APEC เนี่ยค่ะเกี่ยวกับซัพพอร์ต
เยี่ยมเลยตอน
นี้ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยค่ะเป็นงานเทศกาลปิ้งย่างจัดมาเป็นครั้งที่15แล้วค่ะพี่อาร์ต
อ้าว เราจะมีเนื้อวากิวไหม
มีแน่นอนสิคะพี่ขาตอนนี้โลละก็ราคาพุ่งนะคะ ตอนแรกคุยกับทางได้ข่าวจากทาง
กี่ แล้วค่ะกี่พันแล้ว
ประมาณ 5-7 พันนะคะ
ว้าว
ก็คงจะขึ้นอยู่ก็ถือว่าราคาดีเลย
อืม
แล้วก็น่าจะ limited อยู่พอควรนะคะต้องรีบไปนะคะเตรียมตัวไปงานเทศกาลปิ้งย่าง ถ้าได้จำไม่ผิดรู้สึกจะจัดอยู่ที่ตลาดเซฟวัน นะคะที่ในอำเภอเมืองนะคะก็สามารถ ไปกินกันได้เลยปิ้งย่างนี่ชื่อก็บอก
เอ๊ะกลับมา เอ๊ะ กลับมาพอพูดถึงปิ้งย่างก็น้ำลายสอนะคะแต่ว่าจะกลับมาที่ว่าเอ๊ะเราแบบเนื้อวากิวโคราชเนี่ยคือเราได้ยินแต่ของญี่ปุ่นใช่ไหมคะที่ชื่อดังอ่ะ
ค่ะ
ของเรานี่คือที่คุณเต้ทราบมาเนี่ยทำยังไงเลี้ยงยังไงถึงได้ เป็นเนื้อวัวที่อร่อย
คืออันนี้เนี่ยก็เป็นลูกผสมคล้าย พันธุ์จากออสเตรเลียนะคะแต่ว่าในรายละเอียดของการเลี้ยงเนี่ยได้คิดว่าอันนี้พี่แอดจะต้องไปเจาะกับท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรรังสรรค์พันพ่ายนะคะอาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีชีวภาพของม.สุรานารีนะคะซึ่งก็เก่งมากๆท่านเป็นนักวิจัยพัฒนาสายพันธุ์นะคะเนื้อวากิวโดยเฉพาะเลยก็ต้องถือว่าเป็นอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ สัมภาษณ์เอง ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาโช ว์ผ่าน Facebook Live เลยเอาเนื้อวากิวมาโชว์เลยทั้งเนื้อสดเนื้อย่างจะดีไหมคุณเต้
ดีนะคะอันนั้นถ้าเนื้อย่างเดี๋ยวนัดให้คุยกับพี่ขาวนะคะพี่จิรศักดิ์ ที่เป็นประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารประจำจังหวัดนครราชสีมาอันนั้นตัวตั้งตัวตีเลยค่ะร่วมกับหอการค้าของโคราช
ค่ะ อ่าฮะ
อ๋ออันนี้คือคนเยอะแยะมากมายเพราะว่าพี่อาร์ตคะที่โคราชเนี่ยเราไม่ได้มีดีแค่เนื้อนะเรามีไส้กรอกอีสานเรามีกุนเชียงเรามีหม่ำโอ้เยอะแยะมากมายค่ะ
เออ อืม ว้าว อืม โอ้ยหิวเลยค่ะ
กินกับแจ่วกับส้มตำนะคะส้มตำต้องไม่พลาดนะคะ
ค่ะ อ่าฮะโอ้โหเรียกได้ว่านะคะคือทางแขกบ้านแขกเมืองในเวที APEC ก็คงได้เห็นแล้วถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความมีคุณภาพนะคะของอาหารไทยนะคะที่เขาได้ลิ้มรสกันไปนะคะทีนี้มาที่ตัวไวน์ค่ะคือไวน์เนี่ยส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยคือลิ้นการจิบไวน์ของคนไทยเนี่ยจะต้องเป็นไวน์นอกไวน์ต่างประเทศจากฝรั่งเศส จากออสเตรเลียจากอะไรก็แล้วแต่นะ จะมีโอกาสแค่ไหนฮะสำหรับการที่จะทำให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสที่จะมาอุดหนุนหรือว่าทำให้อุตสาหกรรมไวน์ในบ้านเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นจากการที่เราได้มีส่วนใน APEC ครั้งนี้ค่ะคุณเต้มองยังไงคะ
ค่ะอันดับแรกเต้จะบอกว่าทางไวน์ทางเขาใหญ่เนี่ยเรามีสองไร่องุ่น ที่ทำไวน์นะคะก็มีของทางกรานมอนเต้ซึ่งก็ได้รับเลือกในงาน
ค่ะ
APEC กับทาง PB แล้วมีทางวังน้ำเขียวมีอาดิซินี่นะคะ
อือหือ
ส่วนหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือทางของไร่องุ่นไวน์กรานมอนเต้เนี่ยก็เขาก็มีเป้าหมายในการทำไวน์ที่ชัดเจนมากๆนะคะเพราะว่าต้องการให้ทำเป็นระดับโลกดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเต้เองเนี่ยเต้มีร้านอาหาร
อือหือ
อีสานที่สิงคโปร์
เป็นลาว อ่าชื่อไหน
มีเป็นลาวที่เขาใหญ่แล้วก็มีร้านอาหารอีสานที่สิงคโปร์ซึ่งเราก็ได้มิชลินนะคะ
อ๋อ
เราก็ pairing นะคะอาหารอีสานกับไวน์ของกรานมอนเต้เช่นกันนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วค่ะแล้วเขาก็ส่งออกไปหลายประเทศในทั่วโลกอย่างเช่นร้านอาหารของเพื่อนเต้เหมือนกันที่ญี่ปุ่นก็
อืม
คนญี่ปุ่นก็ชอบไวน์จากกรานมอนเต้มากๆนะคะ
นะคะ
หรืออย่างล่าสุดนะคะเรา ร้านที่สิงคโปร์เราเนี่ยได้มิชลินแล้วเราได้รับเลือกให้ไปออกบูธในนะคะใน Sky Turn ของที่ในงาน F1
อือหือ
ก็ถือว่าสุเป็นร้านอาหารไทยร้านเดียวในปีนี้นะคะแล้วก็ได้ออกงาน F1 นี้ก็ต้องถือว่าเป็นการทำให้
อ๋อถือว่าแบบโอ้ยอืม
ใช่ค่ะเป็นการ
สร้างแบรนด์ได้มากเลย
ทำให้อาหารอีสานน่ะ แล้วหนึ่งพี่อาร์ตคะหนึ่งในเมนูนั้นคือเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะคะที่ได้ไป
อืม เลิกค่ะโอ
ค่ะคือเต้จะบอกว่าใน
้
ไวน์เนี่ยเป็นของคู่กันกับการกินอาหารอยู่แล้วเพราะมันแน่นอนตัวในตัวไวน์แดงเนี่ยถ้าเรากินเนื้อเนี่ยมันจะมีส่วนที่จะเรื่องในการช่วยย่อยมันก็เลย
อืม อืม อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าแล้วโอกาสที่คนไทยจะได้กินไวน์จริงๆเพียงแต่ว่าคนไทยเราอาจจะมองอย่างนี้ค่ะว่าทำไมไวน์ไทยต้องแพง
อืม
ในความเป็นจริงแล้วต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เท่าที่ได้เคยคุยกับผู้ก่อตั้งไร่องุ่นไวน์กรามอนเต้คือพี่วิสุทธิ์วิสุทธิ์นาวีอะนะคะแกก็บอกได้ว่าคุณเต้เชื่อไหมแม้แต่ขวดแม้แต่จุก cork เนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้อง import เข้ามาอันนี้สมัยแรกๆคนไทยเราอาจจะยังไม่แล้วก็กระบวนการบ่มและ
อ่ะค่ะ คือ อืม
อุปกรณ์ทั้งหมด
คือหลายๆหลายๆส่วนเราต้อง import มา
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันคือเทคโนโลยีค่ะ
อืมมันก็เลยแพง
ใช่ค่ะมันก็เลยทำให้ต้นทุน
แล้วจริงๆมันน่าจะมา
มันค่อนข้างสูง
หลักนี้ด้วยหรือเปล่าคุณเต้เรื่อง economy of scale ไหมคะคือถ้าเกิดว่าคนไทยลุกขึ้นมา
อันนี้แน่นอนแน่นอน
คนไทยลุกมาดื่มกันเยอะๆแม่จะถูกลงไหมอ่ามันได้แบบ
เออมัน
วอลลุ่มไหมคะปริมาณเพิ่มขึ้น
ไม่เต้ว่าไม่น่าจะใช่เรื่อง volume อย่างเดียวค่ะเพราะว่าการปลูกองุ่นเนี่ยมันต้องปลูกในที่สูงจากระดับน้ำทะเล
อืม ฤดูกาลด้วย อ๋อ
ด้วยค่ะแล้วก็ของเราเนี่ยที่เขาใหญ่เนี่ยเราเฉลี่ยอยู่ที่350เมตรถึง400เมตรหรือบางจุดประมาณ 500เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ
อืม ค่ะ อม
มันก็เลยทำให้เราได้สามารถ ปลูกองุ่นพันธุ์ดีๆได้พันธุ์ที่นำมาทำไวน์ได้ทั้งไวน์ขาวและไวน์แดง
อ๋อ อืม คือ คือมันก็อยู่ที่วัตถุดิบด้วยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะใช่
อืม อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยทางไร่องุ่นไวน์กรามอนเต้เองเนี่ยเขาก็เริ่มปลูก cinnamon อบเชยนะคะซึ่งถ้าเราคุ้นๆกันอบเชยนี่ก็มาจากมาดากัสการ์แล้วก็ราคาสูงมาก แล้วโทษค่ะวานิลาโทษขอโทษค่ะปลูกวานิลา
ค่ะ วานิลาอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ค่ะก็เร็วๆก็เริ่มมีผลผลิตแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยเราเก่งนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องการเกษตรเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้
อ่ะ
ก็อยากให้อุดหนุนไวน์คืออยากให้อุดหนุนไวน์ที่คนไทยผลิตนะคะคือชาวต่างชาตินี้ต่อไปชาวต่างชาตินี่เขาก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ มาเมืองไทยก็อาจจะเรียกหาไวน์ไทยเนาะคะ
แล้วก็
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ตามโรงแรมห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวในบ้านเราหรือเท่าที่ได้เห็นสังเกตเนี่ย
อืม
ก็ใช้ไวน์ไทยแล้วนะคะหรือร้านอาหารมิชลินหลายแห่งนะคะในกรุงเทพก็ใช้ไวน์จากกรามอนเต้เช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม คุณเต้คงเคยได้จิบไวน์ของกรานมอนเต้มาแล้ว รสชาติมันต่างจากของที่มันเป็นเมืองดังๆที่เป็นอย่างฝรั่งเศสจากเซาท์ออสเตรเลียอย่างเงี้ยมันยังไงคะมันแตกต่าง
ค่ะ คือโดยส่วนตัวเต้คิดว่า ไวน์เนี่ยมันเหมือนไวน์ก็เหมือนผู้หญิงเนาะไวน์ก็เหมือนน้ำหอมคือมันขึ้นอยู่กับรสนิยมใช่ไหมคะแต่ว่าโดยมาตรฐานแล้วเนี่ยมีหลายตัวที่เต้ชอบมากๆนะคะ
อือหือ
โดยเฉพาะมีตัวหนึ่งที่เป็นไวน์ผู้หญิงชื่อเป็นไวน์ rosé ชื่อสกุณาซึ่งอันนี้เนี่ยน้องนิกกี้เนี่ย
อืม
ก็ตั้งชื่อตามคุณแม่นะคะ หรือไวน์ขาวค่ะไวน์ขาวไวน์หวานนิดๆกินกับ
เอา อืม
ขนมหวานเนี่ยชื่อบุษบากลิ่นก็หอมมากค่ะขวดเล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม นะชื่อแบบไทยด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะสกุณาบุษบาอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม ค่ะ
จะบอกว่า ถ้าใครไม่เคยลองก็อยากให้ไปลองนะคะ แล้วก็สามารถกินกับอาหารไทยหลายๆตัวได้นะคะไวน์แดงบางตัวก็
อืม อืม
อันเนี้ยแต่อย่างที่บอกนะคะคือ สมมุติตัวเองอย่างเต้งเต้ก็ต้องถือว่าเต้ก็เป็นแบบผู้ชื่นชอบการดื่มไวน์เนาะเต้ก็พบว่าไวน์ไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ
โอ้เหรอคะโอเคเลย
แล้วก็เหมาะเป็นของฝากด้วยตอน
ไป การตรงนี้นะว่าส่วนใหญ่ก็ไปซื้อทีไรก็ซื้อไวน์นอกกันทั้งนั้นเลยนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้คือจุดที่สำคัญคือว่ายังมีราคา สูงกว่าไวน์
คือ
ต่างประเทศเหรอคะ
จริงจริงจริงๆอย่างนี้ค่ะพี่แอด ถ้าโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ขวดละไม่ถึงพันเนาะแต่ว่าถ้าบางตัวก็อาจจะสูงหรือว่าบางตัวที่เป็น limited edition ที่เป็นเหมือน sparkling wine อะนะคะก็ราคาสูงหน่อยแต่ก็เป็นไปตามคุณภาพนะคะ
อืม ค่ะ
คือ
อืม
อันเนี้ยเรื่องสูงเรื่องไม่สูงเนี่ยแต่ว่ามัน
นี่มัน
subjective อะมันอาจ
เออมัน
จะวัดกันค่อนข้างยากเนาะ
ใช่ เออใช่ใช่ค่ะจะพูดแบบทั่วๆไปคนชอบ compare เรื่องราคาเวลาจะซื้อของอะล่ะคุณเต้เดี๋ยวมาในประเด็นนี้ว่า
แต่ ค่ะก็เลย ค่ะ
ผู้ที่มีส่วนในการเรียกว่าไม่ว่าจะเป็น อาหารขึ้นโต๊ะเอเปกอะไรต่างๆหรือว่าเป็นตัว Product อะไรต่างๆที่มีโอกาสในการเสิร์ฟนะคะผู้นำและแขกต่างชาติในครั้งนี้ค่ะในฐานะที่คุณเต้เองอยู่ในแวดวงร้านอาหารเป็นเจ้าของร้านเป็นลาวนะคุณเต้นะคะ คุณค่ะคุณเต้มองยังไงคะว่าเราควรจะพัฒนา Product เหล่านี้ที่เหมือนกับว่าตอนนี้หลายๆตัวมันก็เริ่มเป็นที่รู้จักจากเวทีนี้แหละ รัฐบาลหรือว่าภาคเอกชนต่างๆเราควรจะร่วมกันยังไงกันที่จะแบบเรียกว่าดีเหล็กไม่ยังร้อนอ่ะ นะคะในการที่จะทำว่าการที่ทำให้มันแบบเบ่งบานกว่านี้อะค่ะ
ดีขอบ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่อาร์ตเป็นคำถามที่ดีและสร้างสรรค์นำไปสู่การพัฒนาต่อมากๆนะคะคือจุดหนึ่งที่จากการที่ได้มีโอกาสดูแลคณะของซาอุดิอาระเบียด้วยเนี่ยเต้ก็พบหลายอย่างนะคะเพราะว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็เป็นฮาเขาต้อง
ขอบคุณ อือหือ
request อาหารฮาลาล นะคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งอันนี้เราไม่ค่อยได้พูดถึงกัน
อ๋อ
ซึ่ง กับดังนั้นเนี่ยโอกาสของผู้ผลิตอาหารนะคะในวงจรตั้งแต่เริ่มปลูกนะคะเกษตรกร หรือว่าคนขายอย่างกระทรวงพาณิชย์นะคะหรือว่าการส่งออกอย่างเงี้ย ร้านอาหารนะคะหรือว่าโรงเรียนที่สอนทำอาหารนะคะการถนอมอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องมารวมถึงการท่องเที่ยวนะคะ
อือหืออือหือ
หรือการทำการตลาด ไม่ว่าจะ SME คือเต้มองอย่างนี้ค่ะเต้มองว่าทุกสิ่งทุกภาคส่วนเนี่ยต้องบูรณาการร่วมกัน
ค่ะ
คือไม่ใช่แยกว่า เกษตรปลูกพาณิชย์ขาย แล้วยังไงคะประชาชนก็งงนะคะอบรมกันเป็นร้อยครั้งเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเราเหมือนเรามีโปรเจกต์อย่าง
อืม
APEC แบบเนี้ยแต่ว่ามันอาจจะย่อมลงมาใช่ไหมคะแล้วมันก่อให้เกิดการบูรณาการ
ค่ะ
ดึง ดึงสิ่งที่มันจะช่วยเขาทำการตลาดนะคะ ได้เนี่ยแต่ว่าอันนี้เกษตรกรก็มีกำลังใจคนผลิตก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีทิศทาง marketing ที่ชัดเจนดังนั้นเนี่ยงาน
อืม
APEC เนี่ยจึงถือเป็นการจุดประกายที่เราจะนำของดีเนี่ยออกสู่สายตาชาวโลกผ่านอะไรคะผ่านกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างที่มีผู้นำในแต่ละประเทศเนี่ยมาช่วยเรา PR เพราะฉะนั้นกรมประชาสัมพันธ์หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็ต้องใช้โอกาสนี้แหละค่ะ ในการเขาเรียกอะไรนะคะกระทุ้งต่อใหญ่แล้วก็ผ่านอะไรคะผ่านเรื่องการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ พูดวัฒนธรรมนี่แหละท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าโทษนะคะถือว่าใช้ต้นทุนน้อยที่สุด
อืม ค่ะ
ได้ว่านะคะอันนี้จากมุมมองค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็อยากให้ เล่นการเมืองกันน้อยๆหน่อย <laughs> แล้วก็
<laughs>
กลับมานะทำยังไงที่จะให้โมเมนตัมเนี้ยมันแบบรักษาโมเมนตัมไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์นะคะจากการที่เราเรียกว่าเหมือนเราเปิดประเด็นไว้แล้วในเวทีเอเปกนี้ค่ะแล้วคนเขาก็รู้จักเราแล้วแล้วเราถ้าทำยังไงให้เขาเนี่ยได้มามีประสบการณ์นะกับ Product หรือว่ากับประเทศไทยเรามากขึ้นนั่นเองค่ะคุณเต้คะค่ะมีอะไรจะฝากไหมคะเหลือเวลาครึ่งนาทีอ่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางพี่แอดมากๆเลยนะคะที่
<laughs> ยินดีค่ะ
เห็นช่องของการที่เราจะสามารถช่วยกันบูรณาการนะคะทุกภาคส่วนซึ่งเป็นการเชื่อมต่อ Ecosystem นะคะไม่ใช่แค่ทางผู้ผลิตเท่านั้นแต่มันหมายถึงกระบวนการคิดในการวางแผนการทำงานเพื่อให้มันประสบความสำเร็จแต่ว่าไม่ได้อยากทำให้มันเป็นไฟไหม้ฟางนะคะเพราะจะว่าไปไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดๆเนี่ยมันเป็น
อืม
consumer product เนาะมันสามารถ consume คือใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเกิดการใช้เนี่ยมันก่อให้เกิดวงจรเศรษฐกิจหมุนเวียนที่BCG สร้าง ecosystem อะไรได้อย่างดีเยี่ยมแล้วอันนี้แหละค่ะจะสร้างความยั่งยืนไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามค่ะ
ค่ะนี่ก็จะไปสู่เป้าหมายเอเปกเลยนะความยั่งยืนที่เราคุยกันบนโต๊ะการประชุมที่ผ่านมานะคะเอาละค่ะวันนี้คุณเต้มาเปิดประเด็นนะเกี่ยวกับคนที่อยู่เบื้องหลังเวทีเอเปกนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตามด้วย CEO ของ บริษัทที่เรียกว่าโอ้โห รับ ไม่ใช่ VIP นะคุณเต้จะพูดว่ายังไงบุคคลสำคัญระดับโลก <laughs> เป็นทั้งพระมหากษัตริย์เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีนะซาอุดิอาระเบียเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะได้พบเป็นตอนต่อไปวันนี้ถือว่าเป็นการประเดิมก่อนนะเป็นน้ำจิ้มมาจากทางคุณเต้ก่อนในฐานะพี่ใหญ่ในวงการประธานรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาและก็นายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่นะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณเต้มากค่ะ
ค่ะนายก ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ